ตรูดตรูด action ค่ะ เปิดคลิปมาก็อยู่ที่ครัว เหมือนเดิมนะคะ ตอนเช้าเช้ากับสวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสองผัวเมียหาอยู่หากินนะคะ ตื่นมาก็หากินเลย <laughs> เราจะสิซักผ้าก่อนค่ะมื้อนี้แล้วก็สิเตรียมทำน้ำยาขนมจีน ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนเด้อจ้า คุณพี่ปีใหม่นะคะ สนับสนุนขนมจีนสิบกิโล ขอบคุณเด้อจ้า
อืมขอบคุณหลายๆสิอิ่มหรือ <laughs>
อิ่มค่ะ จะกินอะไรเยอะแยะ โอ้สิบโล เธอว่าไม่ไม่นั่นเหรอ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ปีใหม่
ขอบคุณพี่ปีใหม่ค่ะ ที่คอย support คอยสนับสนุน ในทีมมาตลอดเนาะขอบคุณหลาย ๆ ขอให้พี่ก็ถูกหวยอีกเด้อค่ะพี่
จะถูก จะถูกหวยอีกแน่ๆเลย
<laughs> เมื่อกี้นี่เพิ่นนั่นเพิ่นฝากซื้อหวยลาวพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นบ่ถือที่อันฟังลาวนะคะ เอาสองตัวข้างหน้าเนาะเป็นข้างล่าง
เห็นเพิ่นเว้าอยู่
ถูกค่ะ ถูกสิบบาท เพิ่นลองซื้อเพิ่นบ่เคยซื้อเพิ่นให้ใจสีซื้อให้กะ
เห็น เห็นเพิ่นเว้าอยู่
เฮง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 กันแล้วกันนะ
ลีโอไม่เอากับพี่เพิ่นว่าพี่ถูกกับเจ๊สีเอ้าถูกตัวไหนเนาะ
<laughs> อาหารอะไรคะวันนี้
จะผัดกะเพรา
ผัดกะเพราไอ้ของเหลือนี่เหรอ
อืมกินกับ
สิแรกจะเอาข้าวผัดนี่ใส่เออเธอ
จะกินกับข้าวผัด
อ๋อ คนแปลกให้แน่นะ อันนั้นต้มแปลกไว้อันเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องคั่วไก่สามตัวแล้วก็ยายนี่แล้วก็สิลงวัด ลงวัดเพราะว่ารวมเด้แต่ละมื้อก็ค่ำเช้าเพลค่ำวัด
เราสิใส่ไว้
หอมหอมปลาแดกจังเลยจ้ะ
เราสิใส่ใบมะกรูดอยู่บ่นี่
แล้วใส่เลยเด้นะก็ต้มให้มันไว้ซื่อๆขัวน้ำปลาแดกไว้ซื่อๆแล้วก็พอปี๊บโอวันแก้วโอวัลตินพี่น้อง
แม่เราบ่ได้ให้กิน
ฮะ
อีแม่เราบ่ได้ให้กิน
บ่ได้ให้กินหยัง
โอ้ยติ่งหวานๆ
โธ่มันเป็นอิหยัง
เราย้านเราย้านลูกเราเป็นเบาหวาน
ปะโก <laughs> จ้า มันมาจากโอวัลตินบ่คะเบาหวานน่ะมันมาจากทุกสิ่งอย่างค่ะ คุมื้อนี่มันบ่ได้เกี่ยวกับกรรมพันธุ์แล้วแหละ โอวัลตินน่ะ
เป็นฉันมีกรรมพันธุ์นี่กรรมพันธุ์ทางพ่อ
เบาหวาน
อืม
ถ้าเป็นเบาหวานก็คงจะเบาหวานแห้งค่ะ จ่อย
แม่นเบาหวานพ่อข้อยเบาหวานแห้งเบาหวานจ่อย
กรรมพันธุ์แล้วเธอกินทำไมล่ะ ตรงนี้ผูกไปเนาะ แก้วโอวัลติน แม่ผัดว่าบ่ให้กินลูกเพราะว่าแก้วสัมบาน
พ่อแล้วเนาะ
หมูกรอบที่เหลือเมื่อคืนนะพี่น้องเอ้ย
พ่อละทำ
พอกระป๋องค่ะมันเปื่อยหมดแล้วค่ะ ปรุงไว้แล้วก็ข้างเอาทานใส่ให้คอยนะน้ำลวกไก่ ฮะ บัดตัวนี้พอคือแตกสั่นปิดไว้เด้อ ทานสิแตกใส่ ตื่นเช้ามากอากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย
มันนี่นะ
ซักผ้าไปน้ำสักกัน
มัน มันเป็นอีหยังว่าเขาเอิ้นน่ะ
ไม่ปีกเหรอ
เออไม่ปี
ไม่แป้นปีก เขียนด้วยก้อนขี้ถ่านไฟ ดูว่าอาร์ตี้ก็ว่าสิไปซ่องเบิ่งอัน <coughs> นางเมา ตัดเข่าซะก่อนเพิ่นว่าคันตัดแล้วเพิ่นก็จังสิมานะคะ ซุมบ่เอื้อเพิ่นก็ตัดเข่า ซุมเจียมาลาก็สิแล้วไว้พี่น้องเพิ่นซุมเพิ่นปีนี้เพิ่นเพิ่นได้ตัดเด้ แล้วก็มีซุมสาวแหงมาเกี่ยว บ่ได้เกี่ยวรับจ้างนางว่ามาเกี่ยวเอาข้าวปลูกซื่อๆ แล้วก็ส่วน เพิ่นมาอยู่แต่ว่าจักสิได้มาบ่บุ บอกว่าก็บอกส่วนซุมสาวลอยเด้เชื่อว่าซุมสาวลอยมาหาคันเพิ่นสิบ่ยาก กู้เขากู้น้ำ ยังบ่ทันได้เสร็จบอกสาววันอยู่ เอามากิน กระปุ่นบุญบ้านเด้อ
เอาพามาทางไหนวะ
พี่น้องเอ้ยปีนี้ถึงว่าสิบ่ได้ซอยบ่ได้หยังก็คือเก่าเด้อจ้าบ่เป็นบ่ว่าสิ โน่นนี่นั่นนะคะ ปีนี้ถึงเราไม่ได้ช่วยแต่ความสัมพันธ์เราก็ยังคือเก่านะคะ มีการมีงานแล้วเราก็ค่อยไปเนาะ อืม เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายทั้ง เอฟ ซี เนาะ เพราะว่าบางเทื่อเฮาเฮาไปนะก็อาจสิมีแบบ เอฟ ซี ผู้บ่มักเพิ่นก็แบบอืมแล้วมาทำไมเออถ้าบอกลงไปว่าเนาะ นั่นก็เลยแบบ บ่อยากได้ยินน่ะนะ โน่นนี่นั่นเนาะ เอาเอาให้แอบแอบมา ปั่น ปั่นแห้งก่อน เสียงลำโพงมันดัง เสียงลำพังมันเหงา จีน่ะ เป็นไข้อีกแล้วไม่ได้ไปโรงเรียนอีกแล้ว น้ำป่าแต่สาว เป็นไข้อีกแล้วเหรอ ทำไมเธอเป็นไข้บ่อยจังเลยเปลี่ยนอากาศแล้วก็แม่นไข้โลด นางจะผัดกะเพรานะคะโอ้แตกกันเลยเด้อทานไม่ใช่นะ อ้าวพ่อครัว พ่อครัวหัวกะทิ กับข้าวกินเช้ากันค่ะวันนี้เป็นไทยหน่อยนะเป็นไทยหน่อยโอ้ ยัดเขียวนะ โอ้โหเอาตอนใหญ่อย่างนั้นเหรอก็บสับเติม ข้าวหมูกะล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 ะน้ำมันหอยมีไหมน้ำมันหอย ใส่น้ำมาใส่ เอาน้ำไหม
เออเอามาหน่อยนึง
ได้นี่ก็เตรียมสิจัด จัดสถานที่เลย ก็สิเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นมาเนี่ย เมื่อคืน <laughs> คอยฟันว่าคอยได้ลกขนตาตัวเองออกงูหนีทุนหวย จักฟันมาไปในไซพี่น้องว่าในห้องน้ำมันมีพญานาค พญานาค อันที่ข้าเจ้าอันนั้นขึ้นมานะว่าบักใหญ่หนึ่ง รูปปั้นพญานาคอยู่ในน้ำนะเพราะว่า สิบห้าสิบเก้าสิบบ่พี่น้องเอ้ย หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์มื้อนี้วันศุกร์หวยลาวหวยฮานอยฮอดหวยลาวกึกเลย วันนี้พี่ปีใหม่ไม่ได้หวยดีเหรอ แต่ตื่นมาคันมืออยู่นะ จะได้ตังค์หรือเปล่า ไง รถ
ชิมใหม่ปะ
โอ้
ใส่ปลาแดกได้ปะ
<laughs> จ้าผัดกะเพราใส่ปลาแดก
เดี๋ยวพอแล้ว
กะเพราใส่ค่ะ
แต่ว่าบอกว่ายังลืมนะ มึงใส่อันนี้มันถึงเสียอร่อย
นิดนึง อ๋อ
แต่นี่เนาะครับ
ผัดกะเพรานางนะคะ
กะเพราลงไป
วันนี้คิดยังไงอยากกินปกตินางจะไม่กินนะคะ ไม่ค่อยกินข้าวสวย มันกินแต่ตำ กินแต่ป่น
ชิมใหม่ปะ
อืมชิมอยู่นี่แล้วเปิดปี
อืม แซ่บแห้ง
พอ ข้างหม้อขึ้นค่อย
บอยังสีอุ่นต่อไป ดีมากคือ
ๆฮาจานนะนะ ไม่ใช้ข้าวหรอ คาเลาะ คอยใช้แต่เช้า มึงข้าวตัดของมึงเด้อแล้วให้พ่อมึงมาตัดเข่าให้กู ปีบ่ จักบาท เออ ปีกล้วยเอาไว้ทำอะไรนี่ อืม
ไปชื่อ
อุ่นข้าวผัด ข้าวผัดกินกับผัดกะเพราหมูกรอบ ข้าวผัดเจนี่เหลือสองถุงเมื่อวานพี่น้องเลย ขายไม่หมดจ้ะ แต่วันนี้นางงดค่ะ คนนี้เพิ่นไปวัด <coughs> ไปทำเวียกรวมกับอยู่วัดมาจ้ะ ทำอาหงอาหาร
สิไปสิไปซื้อ นั่นน้ำเขากับบอกให้เราไป
ก็เอาลงไปแล้วแหล้วแม่บ้านให้แม่บ้านอุดนะก็ได้
มันใหม่อย่าง
โย่บ่ใส่น้ำมัน มันก็ติดแล้วสิ มันเป็นข้าวคั่วแล้วเนี่ย โอ้ย ติดหมดเลย ทำไมกินมันตุ้งๆแล้วอะ ตุ้งไหม
ใส่ตู้เย็นนะ
วันนี้ผัดอะไร อาหารผัดอะไร <laughs> อาหารรีไซเคิลได้มั้ยเนี่ย <laughs> อาหารรีไซเคิลเนาะ อืม ข้าวคั่วจ้ะ อันนี้ข้าวคั่วนะ อ่า เดี๋ยวชอยจะกินตัวมันติดหม้อกระทะ โอ้ย เคาะหัวพ่อหัวแม่เพิ่นว่า อืม มากินข้าวเช้า ไปไปอันนั้นซอยปานนี้ก็ จัดสถานที่แต่ได้ค่ะ
เตียงนี้ค่ะคนมาหนูนั่งพี่น้องสบายดีเด้อ
อุ้ยลมแห้งกะแห้ง จะเอาไว้บ้างไดเตียง
นี่มันอยู่
อืม
อุ้ยเจ็บใจใหญ่
คอยเอากรงหมูไปใช้กันมามามาโอ้ อืม อันเท่าไหร่
เอาเอาเขาไป เอาไปทางหวงอะนะมัน
เออเด่นไว้ไง
มัดแล้วนี่นะ
อ่ะพี่น้อง
มัดให้คนหาบ่จ้างลงมาตักให้ข้าวให้พ่อ
มาไปกินอยู่
มาพี่ มานั่งพี่
โอ้เสือฝนตกแล้วโอ้ เช็ดเช็ดมา
มาทางพี่นอนนี่
ล้มก็ได้ก็เรียก
ล้มมาแล้ว
ไปที่เดิมมานั่ง
เอา
มากินดิ
ใส่ปลามาสิตักให้
สบายดี
โอ้ไฟไหล
อันนี้มันเผ็ด
ไฟไหลฟอกบอก โอ้ยบวงมาพ่อนะมาแบบบวง
เอ๊ะ
หนึ่งน้ำมัน
ไอ้นายก็อยากได้นะ
เจ้าคือว่าเออ
นะ
เอา กินให้มันหมดซะก่อน
เออยังมากินน้ำไม้นี่บ่
แต่มานั่งกินทั้งที่
มาทั้งพี่แสดงลีลีโอพี่มาทั้งพี่
ไม่อยากกิน
ไปจะไปนั่ง
เออมา
กินตรงนั้นก็มากินตรงนี้
เออนางลงเลยให้ได้สบายดีป้าลุงไหม
สบายดีป่ะลุงก่อน
ไม่ดีเลย
นั่นนี่เด้
เดินไม่เอาเอาไหม
นั่นนี่เด้คือว่าสบายดีป่ะลุง
เอ อ
เจ้าคือสิ
หมดปีดอกอะไร
ลูก
เจ้าคือสิ
นะ
เทวดา
เขินเจ้ายังเขินอยู่บ่
เออ คือเคยยังเนาะ
ฮะ
มาตั้งเอาหน่อยไหม
เจ้า
สบายดีพี่น้องมาแต่เช้ามื้อนี้มาเอาบุญเนาะมาเอาบุญ
นอน
บุญบ้านคึมเนาะ
นอน นอน นอน
กินข้าวผัดเรือได้พี่น้อง ข้าวผัดเรือไม่ใช่นี้
เรือบอกไปขายเมื่อวันนั้น
กินข้าวผัดโลด
มาตั้งเอาหน่อย
น้ำหนักน้ำ
นี่ นี่นี่
น้ำหนักน้ำ
กว่าลาย
เออเออจะกินอย่าเพิ่งอย่าปาก
กินข้าว
ไม่อยากกินข้าว
ผัด
อืม
ผัดผัดผัด
มันเผ็ดเจ้ากินได้อยู่บ่
ตักกินด้วยกินอ่ะ
ผัดหมูกรอบเนาะพี่น้องเอ้ย
บ่
ตักกิน
ลูกหลานมื้อนี้เต็มบ้านเต็มเมืองแท้แล้วมื้อนี้
มันเป็น มันเป็นม้วนนิ่มแล้ว
เดี๋ยวเปิดจะกิน
ร้านมีแต่บักนนนั่นแหละ
มือบุญ
มา
อืม
พวกอื่นเขามาดอก
เรา เรากินหยังแบบ เรากินหยังแบบว่า
ไปโรงเรียนหน่อย
บ่ได้ไปเจ้าวันศุกร์เอา
บ่เสียเรากินนะ
อืมบ่มาบ่ได้ดอกนอน
กินเออ
อืม
ทิมโรงเรียน
นอน
แซ่บไปดังเลยแซ่บไปดังแบบ
แซ่บอยู่สินะ
เอานี่ยอมเอาไว้
เบอ
เจ้าส้มข่อยแม่ข่อยได้เฮ็ดแซ่บบ่
มากินเอา
บอกว่าว่าไม่ว่าจะบอกไว้ว่าจะว่า
เจ้า
เขาบอกน้ำผู้บ่าว
ว่าแล้วแหละ
ว่าแล้วไอ้น้อย
ใช่ผู้บ่าวนะ
ว่าอยู่กรุงเทพ
กิ๊บกับบ่มีมันนี่ค่ะผม
นอน
ไม่ใช่ที่แท้เออบ่
เพิ่นทำเพิ่นกั่บมีผู้บ่าว
นี ระวังเกิด
โอ้ย
แต่มันเที่ยว
เออมันจุ
น่าเอามันดูมัน
จักลูกจักหลานบ่ได้เนาะ
ไปโรงเรียนกับมีผู้บ่าวเลย
เออเอาไว้นี่แหละ
เดี๋ยวนะ ไปโรงเรียนน่ะมีผู้บ่าวบ่ อุ้ย
เออป้าเอาแน่พี่น้องเอ้ย
โอ้ ยผู้บ่าวอ่ะ
ร้านผู้กา
ผู้บ่าวไข่
อืม
ผู้บ่าวบ้านไหนผู้บ่าว
ชื่ออหยังผู้บ่าว
ผู้บ่าว
ชื่ออหยัง
ซึ่งมันก็แต่ง
เฮ้ยเราแต่งตัวงาม
ใหม่
วันจักปีเบิ่ง
เนอะ
ผู้บ่าวไหม
บ่าวใหม่
นั่นแม่น้องเรียนน้องมีปีไอ้ไหม
ไอ้ไม่ซื้อนะว่า
ไอ้ไหม
ขอขออยู่
อันพี่นาไปพูดลูกพี่นาไปตั้งกล้องพูด
เจ้าหน่ะมาเขา
ขอยไปห้องเรียน
บ่เจ้าหน่ะมาเขา
ห้องเรียน
เจ้าหน่ะมาเขา เจ้าเป๋เขาอยู่บ่
ปิดตัวผู้บ่าว
เรียกขนมไป
ขอให้พี่บ่าวอยู่หนอ ปีใหม่นะ
ตาตกบอกอยู่เนาะ
ขอให้ปีใหม่ขอตัวขอแล้วขอ
เออ เว้าไปเลยเลยเนาะ
แล้วขอแล้วขอก็ไปไก่
อู้จักเบิด
แล้วก็ขอก็ไปไก่ลาว
จะกู้จักเบิด
เขาว่าน้ำเจ้า อยู่บ่
อืมอย่าเห็นแบบนี้
เขาเว้าน้ำเจ้าอยู่บ่เขาย่านเจ้าบ่จัก
ได้ค่ะ เอาลูก
มันนัวอะไร
นอน
ไม่ใช่เสือเด้อ
นอน เอาให้มันมันอยาก
มันบุกินหรอก
เอาอีหยังนี่ผู้บ้า
ผมนะ
ผมคนนี้
ผมสงเขาบ่
ช่วงแต่เมื่อวานนี่ ผู้บริเปียไม่บ่
แม่พ่อกับแม่ไม่มีเวลาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยงานคนนี้บ่มีเวลาแล้ว
ลูกแม่ค้าลูกพ่อค้า
คุณมึงกึกตึงบ่
ไปจิ้มไว้กับป้ากับลุง
หมู่บ่
อืมเดี๋ยวเขาเรียนวัดมันจะเกิด
บักหยังคือ
บอกไม่
มีสไลเดอร์
อ๋อ
เขาว่าทำไม
มีสไลเดอร์อยู่วัด
เออบักเมฆว่าเขาเฮียนพุ่นบ่ไม่เมฆ
นี่นะ
บ่แม่
นี่นะ
ไม่
อืมเออ
ก็ไปเก้า ไปเก้าไปเก้าก็ไปไม่
ทดสอบไอ้ก้าวกับไอ้ไม้
เนี่ย นี่ เป็นมีผู้บ่าว
ไปบอกไปขี่สไลเดอร์อยู่วัด ไปปะ ไปไปส่วนนั้นไป ไปขี่
เฮ็ดอยู่เว้ยอยู่บ่ โอ้ย
คนในนี่เขาก็มักอยู่บอกผู้บ่าว
กะโหลกกะลา มาดีกะโหลก ไม่มีความเป็นกุลสตรีเลย
เอากินไม่ได้ดอกก่อน
ไปกินหนังจากเดือน ถ้าน้องมันเนี่ย
ตามมือยักษ์ดื้อ
จีน่าจักปี
เอาบัวสอ
บ่จีน่าจักปี
หนึ่งห่างต่อ
เจ้าน่ะจักปี
ห้าสอง
หาสองบอกเลขบอก
มันก็เกือบห้าปีแล้ว
ห้าสิบสอง
บุญบ้านยังมันเนี่ยบอกเลขนะก็เลขสองนะ
อืม
หึ
ว่าโอ้เนี่ยใครไปบุญหนึ่งไปบุญกัน
เฮ้ยเขาอยากไปกินสไลเดอร์บอกเลขแน่มันนี่นะ
อืมมันมีเงินเนาะ
ผมมีเงินซื้อเบียร์เด้
อืม
มันมาจับยิงเบียร์
อ้าว
จะมั่วกินดูในน้ำเบิดจะบอกอะ
ไม่ใช่โป้งนะ พระเจ้าบ่อยกินอยู่พี่อยากกินอยู่บ้านใหม่
ยังไงนะ หยุด หยุดก่อน
หยังคือว่าบ่ให้กิน
จะมั่วบอกว่า
ถ้ามันสิเป็นอิหยังคือเฮานี่เฮือนอยู่ไกลละกินก็สิเป็นหยังบ่ได้ยินดอก
น้าเสียงดังก็สี หยุด ขอบอกเลยขอเยอะว่าให้บ้าน
โอ้ เออฮะ
จะบอกกินเบียร์จะบอกกันนะ ยังไงนะ
อืม
ฮะ
เมาบ่
อืม
พญาราชเมาแน่ไดล่ะไปกิน
อืมโอ้
จะบอกกินเบียร์ขอไปแล้วก่อนเบื่อ ยังไงนะ
ยังไงเนี่ย ฟังไม่รู้เรื่องเลย
กินกินข้าวต้มมาเนี่ย
ยายบอกกินข้าวผัด
อืมใจ
ข้าวผัดแตก
อืม
กินผัก
ป่ะ
กินเก่งคือบักนนนี่มันก็ไข่แล้ว
เลยจ้ะ
เขาเฮ็ดให้กินอีหยังกะ
ผัก มัน
เรากินแบบว่าเป็นตาภาพไปนั่น
มีผู้บ้าไปกินเนาะ
เออมันกินหลายมักอันนี้นะ
มันใครกินเก่งเลยพาลงไปกินสไลเดอร์
เป็นตาภาพไปนั่นอยู่รุ่นนี้นี่
หมดแล้ว
กินหลาย
กินหยังกัน
กินบ่ถิ่มกินให้หมด
เออ
อืม
เพิ่นนี่กินทิม
แบบกินทั้งวิวอันนี้คือบ่มีกลิ่นนะ
อืม เอาขนมนะเด้ขนาดพ่อใหญ่ได้มาจะอยู่วัดนะ
กินคือขาน่ะนะ
ได้มามื้อใดก็บ่ได้มีใครกินมีแต่บ้านน่ะกิน
เนาะ
แก้มาลา
หมกนวลน่ะคมดก
อันนี้ครูก็ถามหา
ดูปลา
ยังครูว่า
ฮะ
ทีปลาที
ยังครูแอว่า
กินมันมั้ย
นนเด้นนไปใช้ไปโรงเรียนแล้ว ฝากเงินมาให้ชาวบ้านเมื่อวาน
ปลาที
ลงมาอยู่ลงบนคืมเลยเด้เพิ่นลง
ปลาที
อืม
มาวัน
มันน่ะไปจังกะลีบ่เนาะ
มันนี่นะ
เป็นได้วาดวะนุ่น
ปลาที
ฮะ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขา
กินเมดอยู่เดี๋ยวนี้นะไปกินนี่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 
อืมกินแต่ว่ามันกินได้นะครับ
เอา
นอนกิน
อืมไป
เพิ่นน่ะมีแต่อยากเว้าเพิ่นน่ะบ่อยาก
นะฮะลวกไก่ลวกไก่บัดนี้พี่น้องกันต้นหมาจ้า
ลูกแม่
ไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ
สบายดี นนนนสบายดี
พี่น้า สวัสดีเด้อ
กินอย่างเดียวเฮ็ดสบายดี
สวัสดีพะลุงนะ
สวัสดีปะลุง
สบายดี
เอาแม่นนค่ะ
อืม
โอ้